พี่ๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ฝน
พี่ฝนค่ะน้องไม้
ผมเป็นทนายมาวินครับขอโทษ
อ่ะ
<laughs> เป็นทนายค่ะ
กิจกรรมในวันนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างกับแฟน
ครับวันนี้ก็มางาน Mario Fun Meet ครับผมก็เป็นเป็นงานแบบแฟนมีตเล็กๆครับแล้วก็มีแฟนคลับของละครเราด้วยครับในวันที่ฝนพร่างพรายวันนี้มากันเยอะแต่พี่แต้วผมมาเซอร์ไพรส์ครับวันนี้
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นยังไง
แต้วมาในลุคพี่ฟ้าเหรอคะ
พี่ฝนค่ะ
พี่ฝนพี่ฝน
พี่ฝนนะพี่ฟ้า
มา
ฟ้าที่
ไม่มีนะครับ
ฟ้าที่มีฝนค่ะ
อ่า
ฝนฝนเนาะ
โผล่มาเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ก็อยู่ในช่วงที่ละครกำลัง on air ด้วยก็เลยอยากจะมาฝากให้ทุกคนได้ดูละครกันด้วยค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเอ่อมา Mario Fan Meeting
โอ้โห
ของ Mario
เซอร์ไพรส์มากๆแฟนคลับผม happy มากๆได้เจอพี่ฝนตัวจริงวันนี้ฮะ
ค่ะกระแสละครเป็นไงบ้างคะ
วันนี้เล่นเกม
กระแสละครก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เรียกว่าตอนนี้ก็เป็นเป็นช่วงที่พลาดไม่ได้ครับเพราะว่าเออมันนอกจากความรักระหว่างทนายมาวินกับพี่ฝนก็ยังตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ก็เออผมก็ยังต้องสู้เรื่องของคดีในเรื่องงานของผมด้วยกับทนายเก่งลบด้วย
ไม้กับ อ่า
แล้วจริงๆมีอะไรมาอีกยังพูดไม่ได้
หลายคนก็จับตาฉากในศาลมากเลยที่เราจะต้องแบบไปเป็นยังไงบ้างที่แบบหลายคนบอกโอ้ดูเป็นทนายหล่อจังเลยอะไรอย่างนี้
ครับผมก็เออมันอาจจะดูแบบว่าผ่านไปเร็วครับแต่จริงๆตอนท่องมันยากมากครับเพราะว่าแบบเอ่อคำมันเป็นคำของกฎหมายอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้าปากอะไรเงี้ยครับอืม
อ่าฮะ
ค่ะอ่ะวนกลับมาที่งานนิดนึงเนาะเขาฝากถาม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมคะวัน
กิจกรรมวันนี้สนุกไหมคะ
กิจกรรมเจอ
แฟนคลับ
นี้
แฟนๆ
โอ้โหกิจกรรมน่ารักมากๆครับแฟนคลับก็คือแบบ happy กันมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
ได้มีต้องได้มีเต้นถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย
ได้มีเต้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือพี่ฝนมาด้วยเซอร์ไพรส์ด้วยครับทุกคนก็
อ่าฮะ
happy ครับ
อ่า
แล้ววันนี้วันนี้เราจัดกันที่แบบ
อ่าร้องเพลงประกอบ
Central World ด้วยก็ดูมีแบบ
ใช่
international fan
International ใช่ครับ
โดยรอบที่แบบ อุ๊ย มาริโอหรือเปล่านะ
อ่
ใช่ครับ
เออ
อ่าร้องเพลงประกอบด้วยเซอร์ไพรส์อยู่
า
หยดใจหยดใจ
นะ
ใช่ครับเป็นเป็น
ครั้งแรกปะ
เพลงละครครั้งแรกเลยใช่ครับ
ดูเกร็งๆเหมือนกัน
เป็นยังไง
เก่งๆครับครั้งแรกเลยก็แต่ก็ดีใจครับเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบชอบมากอะไรเงี้ยชอบตั้งแต่น้องคิมเขาร้องแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็อยากจะร้องให้ให้ให้ทุกคนได้ฟังอะไรเงี้ย
อย่างแต้วเองมาเจอแฟนๆของมาริโอเป็นไงคะเขากรี๊ดกร๊าดต้อนรับเราน่าดูเลย
เขาน่ารักกันมากเลยค่ะ แล้วก็แบบดีใจที่แบบว่าเออทุกคนมาให้กำลังใจโอ้เพราะเต้าก็เห็นโอ้แบบทำงานมาหลากหลายมาก แล้วเต้าก็รู้ว่าแบบการทำงานของนักแสดงก็นี้กำลังใจจากคนดูจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เห็นคนแบบรักโอ้เยอะแยะมากมายเลยก็ดีใจกับโอ้ด้วย
lucky
ขอบคุณ ครับ
lucky fan หนึ่งร้อยคนวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มมากๆเพราะว่าใกล้ชิดมากๆเลยเนาะ
Lucky Fan ก็วันนี้ก็หนึ่งร้อยคนนะครับคัดมาแบบโอ้โหเรียกว่าพิเศษสุดๆเลยแล้วก็ทุกคนก็ happy มากๆครับ
อ่ะงั้นย้อนกลับไปที่ละครอีกทีนึงกระแสแบบพอมันพอเราเห็นกระแสมันดีแบบเนี้ยเรารู้สึกโล่งไหมเพราะว่าไม่ง่ายเลยสำหรับเรื่อ รื่องนี้ที่เราต้องเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็รู้สึกโล่งโล่งอกด้วยครับแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยที่แบบคนดูแบบติดตามจริงๆก็แบบว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจขึ้นเรื่อยๆพี่แต้วแล้วก็
ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่าเออละครก็จะแบบมันมี level คือความสนุกเพิ่มขึ้นไปอีกครับก็เรียกว่าถ้าติดตามอยู่แล้วต้องติดตามอยู่เรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเรื่องก็เริ่มสนุกขึ้นไปอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
อย่างเรตติ้งก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเรานั่งลุ้นกันอยู่หน้าจอด้วยไหมคะเวลาดูเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งมาเช็คอะไรอย่างนี้
อุ๊ยเอาเป็นว่าไม่อีกวันหนึ่งเลยดีกว่าเอาทุกเบรกเลยค่ะ ก็คือดูใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยพอแบบละครจบก็มามาคุยกันใน Space ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าอุ๊ยคนดูเขามี feedback แบบว่าฉากต่อฉากวิต่อวิเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจกับคนที่ทำละครพี่ชุพี่ก้องแล้วก็ทีมงานด้วยเพราะว่าตอนทำแล้วก็แบบมันเหมือนมันมีหลายเรื่องที่ต้องเล่าอะเนาะโอ้แต่แบบว่าทุกคนก็เหมือนแบบรับสารได้หมดทุกอย่างแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกตัวละครแล้วก็ทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็ยกให้เป็นละครฮิวใจแห่งปีของปีนี้เหมือนกันในในครึ่งปีแรกอย่างเงี้ย
โอ้โฮครับ
มันเป็นไงยังไงบ้างใจฟูไหมได้ยินแบบนี้
ดีค่ะดี
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเราเต็มที่กับงานทั้งทีมงานทั้งทีมนักแสดงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอออกมาก็อยู่ที่คนดูแล้วพอคนดูชอบแล้วคนดูแบบว่ารู้สึกแบบแบบ happy กับผลงานของเราเราก็ดีใจขึ้นมาอีกครับมีกำลังใจทำงานต่อไปครับ
แล้วคนไปคอมเมนต์กันเยอะในเรื่องของ acting ของเราสองคนที่บอกว่าเล่นแบบ real มากๆแบบหานักแสดงยุคนี้จะเล่นแบบนี้ได้ค่อนข้างยากแล้วเป็นแต้วเป็นมาริโอทำได้ดีอะไร
โอ้โฮขอบคุณมากเลยครับแต่โอ้โอ้ก็ต้องเรียกว่าก็ต้องขอบคุณพี่ชูด้วยครับที่แบบคอยแบบว่าคอยช่วยเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ด้วยนางเอกผมด้วยครับนางเอกผมเต็มที่
อ่าอย่างแต้วเองเป็นยังไงบ้างบางคนชื่นชมในความ realistic ของเราแบบนี้
ก็เราก็ตั้งใจเนาะทุกคนตั้งใจแบบแต้วก็ตั้งใจโอ้ตั้งใจทีมงานทุกคนตั้งใจก็ดีใจที่เอ่อคนดูเห็นความตั้งใจของพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้หลายคนอยากจะสิงพี่ฝนแล้วค่ะ
ใช
อยากจะไปนั่งซ้อนมอไซค์บ้างอ่ะ
่อยากจะสิ
ใช่ไหมคะไม่มีใครอยากสิงไม้บ้างหรอคะ
ทำไงอะคะ
เอ๊ย
อยากสิงทั้งคู่
<laughs>
ไอ้ไอ้ซีนกุ๊กกิ๊กแบบฟิวฟิวฟินฟินฝนลงมาตกมองหน้าอะไรเงี้ยจะมีไหมคะ
อุ้ยมีมี
มีมีมีครับ
ฉ่ำไม่แพ้เรื่องในวันที่ฝนพร่างพรายเลย
คือ drama ฉ่ำแล้วเนี่ยโรแมนติกก็ฉ่ำ
ไม่ว่าฝนตกเสื้อมันต้องเปียกมันต้องถอดเสื้อไง
อุ้ย
เฮ้ย
มีไหม
จินตนาการ
มันจะ
มี ไหม
on air สองทุ่มครึ่ง
อ่า
อ่าแล้ว
ถอดเสื้อนิดเดียวไม่เป็นไร
เออ
มีไหมมี
หรอก
เออ
ไหมอ่ะ
อ่ะต้องรอดูต้องรอดู
มีไหมหันหลังหันหลังหันหลังให้กล้องหน่อย
อ่ะต้องรอดูอาจจะหรือเปล่าน่ะไม่รู้
อ่ะให้ให้คุณนายกับเอ่อฝนช่วยแบบอ้อนหน่อยอ้อนคนดูหน่อย
เออติดตามกัน
ตามหน่อยแบบความฟินของสองคน
ก็ฝากคนดูแฟนๆละครในวันที่ฝนพรังพรายนะครับอย่าลืมติดตามตอนนี้ก็เรียกว่าเข้มข้นมากๆครับพลาดไม่ได้สักตอนเลยจ้ะ
ใช่ค่ะก็เรานำเสนอปัญหาในเรื่องเยอะแล้วปัญหามันก็ต้องแก้ด้วยความรักอะเนาะโอ้เนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมีความรักมีโรแมนติกแบบให้ดูกันฉ่ำๆสมชื่อในวันที่ฝนพร่างพราย
ฉ่ำแน่นอนจ้ะ
ตอนนี้ดำเนินมาถึง อี พี เก้าแล้วจะได้ดูกันใน อี พี เก้าแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ อี พี เก้าแล้วครับก็เรียกเรียกว่าตอนนี้กำลังเรื่องกำลังแบบว่าสนุกเลยครับก็เรียกว่าเข้มข้นมากๆพลาดไม่ได้เลยครับ
ฝากด้วยนะ
จันทร์อังคารสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง ดูทีวีกดสามสามดูมือถือกดสามพัทจ้ะ
กดสามสามถ้าดูมือถือเนี่ยกดสามพัทจ้ะ
เออ
ครบนะครบนะอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่าย insert ก่อน
จ้า
มาเพื่อการนี้
เท่านั้น
แล้วซ้อมมาใช่ไหม
อ่ะขอกล้องนี้ด้วยจ้าสองคนหนึ่งสองสาม เยี่ยม
ไม่เดี๋ยวเรียกมาทางนี้ทีเดียวให้ทางนู้นก่อน อ่ะทางนู้นเสร็จแล้วก็ขอทางนี้บ้างนะคะอ่ะตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน
โอเคเรียบร้อยครับผม
ไหนเหลืองไหนอ๋อ
โอ้เหลืองมากจ้ะ
อ่ะ อ่ะทางนี้ด้วยค่ะ
จ้า
แล้วก็อย่าลืมทางซ้ายนะจ๊ะอ่ะทางกล้องนี้เลยนะคะโอเคหนึ่งสองสาม เธอเธอเธอ action love love หน่อยโอเคหนึ่งสองสาม กล้องนี้ด้วยนะคะ
ครับ โอเคกล้องเหลือง อันไหน
ไม้ไหนล่ะ
ไม่ได้นะ
เอาอันนู้นอันนู้นก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงคุณพี่
กล้องไหนแต้วมอง
กล้องนู้นกล้องนี้ อันไหนอันไหนอันไหน
ชอบพี่ชายน้อยอันไหนจ๊ะ
เรียบร้อย อ่ะยังไม่เรียบร้อยจ้ะขอโทษจ้า
ถ่ายจริงป่ะเนี่ย
อ่ะ เธอจ๋าสองคนสองคนขอกล้องนี้หน่อยจ้า
ดูเหมือนไม่ได้ถ่ายเลย
อ๋อโอเค
เหมือนเรียกเล่นๆใช่ไหม
เออ
เออ
เหมือนไม่ได้กดอ่ะ
เหมือนแกล้ง
เหมือนดูผ่านจอเล่น
เออ การตัวหนีบใช่ไหม ตัวหนีบนะตัวหนีบนะ
น่ารัก
อมอม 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 โอเค
ขอบคุณจ้ะ
พี่โอพี่โอพี่โอ
ยังไม่จบจ้า
กล้องแดง ที่กล้องแดงหัวทองเสื้อเขียวกางเกงยีน
เจี๊ยบขอบคุณค่ะ
หวานเจี๊ยบ